ครับ สวัสดีครับ ผมนายอภิชาติ เดชสท้าน อันเลขที่ห้าสิบเอ็ดตำบลสาดชัยศรีครับ ได้เข้ากลุ่มร่วมกับ กลุ่มกศนที่เพิ่นส่งเสริม เลี้ยงปลาดุก เพื่อทำอาหาร กินในครอบครัว ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ไปเหลือกินเอาไปขาย ลด รายจ่ายเล็กน้อย ครับ ที่ครูกศนเพิ่นส่งเสริมมาให้ ก็ดีอยู่หรอกครับ ขอบคุณเพิ่น ในโครงการนี้ พ่อแม่พี่น้องบางคนก็สิ ได้ดีกว่านี้กว่าผมไปก็มีครับ สำหรับโครงการเลี้ยงปลาจาก คุณครูกศน ก็ขอขอบคุณเพิ่นครับ เพิ่นส่งเสริมดีอยู่ครับ ครับ ขอบคุณครับ